มานะ อ่าได้ได้ เอาเอาเอาน้ำมนต์มาขวดหนึ่ง เออเนี่ยแหละเอามาขวดเดียวเอามาเลย มาทีนี้เรามึงโดนจี้แน่ ถ้ามึงยังอยู่กูจะแทงให้มิดด้ำเลยมึง มาเนี่ย ดูนะครับมีดเล่มเท่านี้นะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอีพันธุรัตอีสัตว์มึงจะไปไม่ไปภูบาลายิงบารายิดาบาราบาราอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโต สักขะทาวุธังเวสะภุสะทำไม มึงแหมบอกมึงไปแล้วอีหาตอแหลอีพันธุรัตสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเล่มเล็กไม่แล้วต้องเล่มใหญ่แล้ว มึง ยังไง มึงจะไปไม่ไปอีหามึงจะรักร่างนี้ทำไม ไปดิไม่โดนตีโอ้โหบอกกูยอมแล้วไอ้ผีนี่ชอบหลอกไร้สัจจะ ไปเปล่า อ่าเดี๋ยวคนก็มองภาพรุนแรงเอามีดเล่มเล็กมา ขี้เกียจใช้เล่มใหญ่อยู่ไหนวะมีดกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนู่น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 หยิบมา ไป มา อะไร สักขะทาจับแขนหน่อยจับแขนหน่อยพันธุรัตน์ โอ้โห โอ้ยมึงมึงนี่พอๆอีนั่นเลยทำเหมือนอ่อนเนี่ยนะเออจับตรงต้นแขนไว้นะเอานะกูไม่ปานีแล้วนะเวสะภุสะเวสะภุสะเอาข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 าโอ้โหไอ้เหี้ยต่อเลย สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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  สักขะทาวุธังไปยังสักขะทาวุธังโอ้โห ร้องแบบหวยหวนอีหอกหัก สักขะทาวุธมึงมาจากไหนอีผี มึงจะออกไม่ออก กูคุยกับมึงแบบดีๆแล้วนะ สัก
โอ๊
ขะทาวุ
ยยอมแล้
ธัง อะไร
ว
ยอมเหรอ มึงยอมจริงยอมปลอม มึงยอมจริงยอมปลอม
โอ๊
สักขะ
ยไม่ไหวแล้ว
กูอะ กูให้โอกาสมึงนั่งคิดนั่งสำนึกมึงก็ไม่สำนึก มึงก็โกหกตอแหล
โอ๊
ฮะ
ย
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเออ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะ ภุสะเวสะภุสะ
โอ๊
สะภุสะไปเปล่ามึงออกไม่ออกไม่เชื่อออกไม่ออก
ย
สัทธาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมาก็มาร้องไห้โกหกกลัวโดนมีดฮะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ทำไมมันไม่อยากไปหรือไง สัทธาวุธังเวสะ
มาแล้วมาแล้ว
พอแล้วเหรอ ยอมเอาออกปากมา
ยอมแล้ว
ยอมนี่ไปไหน มึงอยากไปไหนตอนเนี้ยมึงบอกกูมา
กลับไปหามัน
กลับไปหามันเลยโอ้โหยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับไปหามันเลยใช่ไหม
โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยนะ
มาแล้ว
ออกไปเลย
มาแล้ว
พอแล้วเหรอ มึงจะไปหามันใช่ไหม
หาคนที่มันทำมา
เออกลับไปอีหา มึงหาไปเดี๋ยวมันก็ใช้มึงอีกมึงนี่ผูกพันหรือไง ไปแน่นะ เฮียตีเป็นงูเลยอีหา เข็ดยัง
กินแล้ว
อย่ากลับมานะ เอาใจนะ เข้ามา ปล่อยมานี่เอออีหาเอา ขึ้นมานี่ อีพันธุรัตน์มานี่ มา กลับไปหามันแต่มาไอ้พวกเด็กสมัยใหม่ที่มาบอกเฮ้ยมันมีเรื่องเรื่องแบบเนี้ยมึงได้เห็นเต็มตาแล้วไงมึงได้เห็นแล้วเต็มตา กูเป็นอาจารย์ที่อินดี้ที่สุดในโลกรู้ป่ะมานี่ มา ไอ้ผี คิดถึงบุญไว้นะมึงนะอีหาโอ้ยเหี้ยไม่ต้องบุญหรอกไอ้หายกลับไปก็ไปทำบาปต่ออีหากลับไปหามันนะ นะกูไม่บังคับนะรู้ป่ะ มึงออกไปนะ มึงเข้าใจนะ มึงบอกเฮ้ยกูนัดไว้เหรอ แล้วมามาทำไม คิดถึงโอ้กู กูเลยกูเลยอันนี้อ่านะค่อยๆมึงไปนะ เออ เอออ่ะ อ๋อไอ้นี่กูเจอแล้วนี่หว่า ไปหานายมึงนะอีหานะมึงอย่ากลับมาร่างนี้อีกนะร่างนี้กูขอ เอาใจนะ ห้ามมายุ่งกับอีนี่นะเอาใจนะ มึงไปมึงจงกลับไปนะโอมพระภัยเจ้าเอ๋ยนะจงพัดพาเอาดวงจิตวิญญาณอีนี่นะกลับไปหานายมันนะให้นายมันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยคาถามหาของกูนี้นะเวสะภุสะนะโอมสวหะสวหายนะ ไปนะมึงนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะไปนะให้มีฤทธิ์มีแรงนะสักพะอาวุธ ไปนะตัวอะไรกัน ไป ไป กลับไปหานายมันนะแต่กูไม่รู้มันจะส่งกลับมาหรือเปล่านะ เพราะกูไม่บังคับผีเหี้ยกูฝางกรรมใครไม่อยากฝางเท่าไหร่ ไป เชิญมาดูอาการนะหนูนะสักสองสามวันนะแต่กูว่าดีขึ้นแหละ นะ เอามาคิวต่อไปพี่กิตมา เออน้ำมนต์ก่อนน้ำมนต์ก่อนใจเย็น แป๊บนึง เอาจุดให้กูหน่อยกูมึนหมดแล้ว ทัดอยู่ในหูโอเค อันนี้นะครับ คาถานะที่ใครจองไว้นะครับจำไว้นะทัดหูได้นะเวลาเจอสถานที่ไม่ปลอดภัยนะครับผมนะเหมือนกูเนี่ยไม่หลุดนะ ไปนะปู่ปู่กูจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะปะอะไรวะ เออเออปฏิญญานะเออปฏิญญาพ่อมึงอะ <laughs> บอก กูต้นตระกูลพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยกูไอสัตว์กูก็ไม่เคยเจอปู่ปฏิญญาต้นตระกูลพ่อมึง ไอ้เหี้ย เอานะ เคยมาลงมาปฏิญญาเนี่ยมีไม่ไม่รู้จักญาติชื่อนี้ไม่เคยเจอนั่นแหละกูไม่รู้ว่าตระกูลพ่อมึงอะ เชิญอาบน้ำไปอาบน้ำมนต์ โชคดีนะโอเคนะเอามามามาฮะ ไม่ต้องทำมันหรอกไอ้เหี้ยเราหน้า เข้ามา เอามานะพี่นะ